ครับพี่น้องครับมื้อนี้ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เราที่มามาที่ร้านอะไรนะคะ
เอนจอยบ้านทุ่งค่ะ
Enjoy บ้านทุ่งตั้งอยู่ไหนครับนี่ Enjoy บ้านทุ่ง
อำเภอนาดูนค่ะ
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเนาะ ใกล้ๆกับที่เราไปไหว้องค์พระธาตุนาดูนนะครับเป็นร้านอาหารลักษณะอ่าเรามี ทุกอย่างไหมครับ
คาเฟ่ประจำร้านอาหารค่ะ
เป็นคาเฟ่ประจำร้านอาหารมีกาแฟมีเครื่องดื่มด้วย ครับผมอาหารก็มีทุกอย่างเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ครับเรามาที่ Enjoy นะครับหลังจากที่เรามาถึง Enjoy Cafe แล้วนะครับเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับเป็นห้อง แอร์นะครับว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับนี่ประตูนี้เป็นประตูเลื่อนนะครับ บานใหญ่เลยนะครับเลื่อน คือเปิดเข้ามาแล้วครับ ปิดประตูแล้วครับ อ่าเปิดเข้ามาก็มี ให้แขกพี่น้องนั่งอยู่โต๊ะนึงนะครับ
มันหลายซีนแล้วแม่
อ่ามาดูโอ้เปิดเข้ามาหอมกาแฟเลยนะครับเป็นกำลังแสดงว่ากำลังชงกาแฟนะครับ
เดี๋ยวเอารีวิวรสชาตินะ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ ประดับประดาตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ
เฮ้ยสี่ศูนย์สี่เนี่ยบป
สุดยอดมาก อันนี้เราเป็นเป็นคาเฟ่ที่กำลังชงกาแฟนะครับ
แม่รู้สึกว่าเราไป คือออกจากบ้านแรกก็ได้สื่อนะสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่าเข้ามานะครับก็จะได้กลิ่นกาแฟก็จะได้ อรรถรสที่เป็นลักษณะ
เพราะว่า
ห้องแอร์นะครับห้องแอร์เย็นสบายมากนะครับ สั่งอาหารนะครับอ่ะ ทำที่วางหน่อยสิโจยี่ ตรงนี้ก็มานะครับตรงนี้ก็กำลังชงกาแฟอยู่โอ้สุดยอดนะครับ นี่กาแฟเป็นกาแฟสดๆเลยนะครับ
แล้ว
อันนี้ขวดอะไรครับ นี่ขวดอะไร
น้ำช่อดอกมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
น้ำช่อดอก
น้ำช่อดอกมะพร้าว อันนี้
แม่เจอสติ
อันนี้เขากินกันไหม
รู้ไหมครับ
อ๋อ
ไม่มีน้ำตาลผสมแล้วค่ะเน้นธรรมชาติรสหวานจากธรรมชาติ
น้องเหี่ย เกิดไม่ยังครับ
ครับอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ
บอบอผมไม่ได้
สี่สิบห้า
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ๋ออันนี้ขวดละเจ็ดสิบห้าบาทน้ำช่อดอกมะพร้าวใช่ไหมครับ
แมนแมน
อ๋อ
มันยังไง
นะครับมี
จากบ้านแพ้ว
จากบ้านแพ้ว อ๋อเรานึกว่าเราผลิตอยู่นี่สั่งมาเหรอ
สั่งมาค่ะ
ขวดละเจ็ดสิบห้าบาท อ๋อนะครับโอ้ประดับประดาร้านได้สวยงามมากนะครับพี่น้องครับเป็นวัสดุธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่วัไม่ใช่วัสดุที่เราตกแต่งขึ้นมาใหม่นั้น
อ๋อ
เป็นวัสดุธรรมดาเป็นเชื้อราธรรมดาเป็นไม้ธรรมดาแต่ว่าการออกแบบนะครับ การออกแบบที่สุดยอดนะครับกลายเป็น กลายเป็นสิ่งที่เรามองว่าไม่ใช่เชื้อราเลยนะครับ นี่ร้านที่สวยงามมากนะครับ
แตง
อันนี้เป็น
แตงโม
อันนี้เรียกอะไรนะครับของแท้เขาเรียกว่าลิ้นมังกรใช่ไหมครับ ลิ้นมังกรนะครับลิ้นมังกรนี่ อุ้ยอะไรนี่มันทำไมมันเหมือนเหมือนมากเลยนะครับของจริงก็แบบนี้นะครับอันนี้ก็ ให้พี่น้องดูเอาแล้วก็มาดูที่ร้านเลยนะครับ Enjoy Cafe อยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เรามา จังไหนจังเห็ดได้งามแต่พี่น้องนะครับ แต่งขึ้นไปแล้วสวยงามมากนะครับเป็น เป็นร้านที่เป็นเราทำร่วมกันกับพี่น้องกันธรรมดาใช่ไหมครับ เป็นร้านที่พี่น้องทำร่วมกันนะครับอยากให้พี่น้องที่กำลังคิดจะสร้างร้านอาหารแบบอยากให้เป็นครอบครัวที่พี่น้องได้ทำร่วมกันนะครับ มาดูมาทำนะครับมาดูตัวอย่างได้นะครับ อันนี้เป็น สุดยอดนะครับไอเดียไอเดียออกแบบเองพี่น้องครับเนาะ ไอเดียที่ออกแบบเองจากธรรมดานะครับวัสดุธรรมดากลายเป็นวัสดุที่มีค่ามองแล้วเราไม่รู้เลยว่าเป็นวัสดุธรรมดานะครับอยู่กับการออกแบบ นะครับ สุดยอดมากครับ อันนี้เรามาชมผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับแต่ว่าได้ยิน คนที่บ้านนะครับเคยมาเข้า ร้าน Enjoy Cafe นี้นะครับเคยมาเข้ามารับประทานอาหารมาเข้ากินกาแฟ เขาก็ไปเล่าให้ฟังว่าเป็นร้านที่สุดยอดมากนะ นะครับ ทำจาก ทำจากทุ่งนานะครับจากทุ่งนาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากทุ่งนามาเป็น ครอบครัว นะครับครอบครัวที่กิจการกิจการของครอบครัวไปเลยนะครับ พี่น้องร่วมกันทำนะครับอันนี้ให้พี่น้องมาดู สำหรับวันนี้ก็ช่องสมบัติชัดทุกเฟรมนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำวิดีโอนะครับ ยังไงก็ให้พี่น้องมาสัมผัสด้วยตนเองนะครับว่าพี่น้องจะได้กลิ่นไอบรรยากาศที่สุดยอดที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ